สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะคณะอุตสาหกรรมเกษตรของเราได้มีโอกาสต้อนรับพี่ศิษย์เก่าสองคนนะคะ พอดีพี่ทั้งสองคนเนี่ยใจดีนะมานำสิ่งของมามอบให้กับทางคณะเราอาจารย์ก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยสัมภาษณ์กับพี่ๆศิษย์เก่าเดี๋ยวเรามาแนะนำทำความรู้จักกันดูนะคะมีพี่สองคนค่ะท่านแรกพี่ชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้อมพรณีค่ะ จบจาก APD รุ่น 04 ค่ะ
พี่อ้อมเนาะ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่อุ้มอภิรดีนะคะ จบ APD รุ่น 09 ค่ะ
โอเค APD ทั้งสองคนนะจาก04กับ09นะคะ ทีนี้อยากทราบเหมือนกันนะพี่จบไปรุ่น04 09เอาพี่อ้อมก่อนพี่อ้อมก่อนพี่อ้อมจบไปแล้วเนี่ยค่ะไปทำงานอะไรมาบ้างอ่ะ
พี่อ้อมทำงานเป็น QA นะคะ ก็คือตรวจสอบคุณภาพแล้วก็การันตีคุณภาพของสินค้าค่ะ ซึ่งจบ ไปแล้วเนี่ยก็คือทำงานเกี่ยวกับทางด้าน food เลย ก็คือตรงสายนั่นแหละค่ะ
อยู่ที่บริษัทอะไรนะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัท Unilever ค่ะ ดูแลในส่วนของ food ซึ่งเป็นตระกูลคนอร์หรือ Best Food อะค่ะ
อ๋อ โอเคโอ
ก็ทำโจ๊กทำ powder ทำ seasoning
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ทำ dressing
ค่ะ
ซอสค่ะ
ค่ะโอเคแล้วพี่อุ้มล่ะคะพี่อุ้มตอนนี้ทำงานอะไรอยู่เอ่ย
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็น QA เหมือนกันนะคะ อยู่ที่บริษัท Jacob Dow Expert นะคะ ในส่วนของ Product ที่ผลิตก็จะเป็นกาแฟ 3 in 1 นะคะ ยี่ห้อซูเปอร์แล้วก็มอคโคนาค่ะ
อืม ทั้งสองคนจบไปได้ใช้ความรู้สิ่งในสิ่งที่เราได้เรียนกันมาไหม
ได้ใช้ค่ะ
ได้ใช้แล้วทำงานมีความสุขดีไหมคะ
ก็มีความสุขดีค่ะ
มีความสุขดีเนาะได้ทำงานอยู่ใกล้บ้านเลยไหม
ใช่ค่ะ
อืมอืม โอเคค่ะก็พอหอมปากหอมคอเนอะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทั้งสองคนเนอะที่อุตส่าห์กลับมาเยี่ยมคณะมาเยี่ยมน้องๆนะคะเอาสิ่งของมาให้ด้วยนะคะก็ไว้โอกาสหน้านะคะเราคงจะได้พบกันใหม่อีกนะคะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ